ละ
ปัญหาเกิด
ครับ
งานยาวนะคุยยาวเลยนะ
ใช่ โอ้ถึง จะเป็นแบบเนี้ย ตลอดทั้งทางเลยนะครับ หลุมก็จะลึก อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทริปนี้เรากลับมาตกปลาแล้วก็วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตู้หนึ่งนะครับ เอ่อสัตหีบชลบุรีนะครับ ก็เอ่อ หรือจะเรียกอีกอ่างหนึ่งว่าอ่างห้วยตู้ล่างนะครับ ก็มาถึงอ่างแล้วดูสภาพหมายนะนะครับมันมีช่องลงประมาณ สามสี่ ช่องนะแล้วก็สลายเยอะมากนะครับนี่ครับสลายแบบนี้นะข้างหน้านี่ครับ นี่ครับเยอะมาก เหมือนอ่างมาประชันเลยนะครับนี่ครับเนี่ย ตลอดแนวเลยนะครับตลอดแนวเลยนะ นี่ครับตลอดแนวเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มตกกันนะครับหมายที่ผมเลือกก็จะเป็นหมายที่นานาเขาเขาแบกมานะนี่ครับ เขาแบกมานะนี่ครับมีมีรอยคนตกนะครับนี่รอยคนตกนะครับ ลกหน่อยนะครับลกหน่อยลกหน่อยนะครับลกหน่อย นะครับ นี่ครับ ก็วันนี้มีนักตกปลาประมาณสองสองสามท่านนะตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็จะเป็นหมายใหญ่นะหมายนู้นน่าจะเฝ้าประจำตรงนู้นครับทางนู้นทางด้านหัวอ่างนะนะครับผม ก็ เป้าหมายวันนี้ผมตั้งใจมาตกปลานิลนะครับแล้วก็เอ่อเอาชุดเบสมาสองคันมาตีปลาใหญ่รอด้วยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะได้ปลานิลอย่างที่เราตั้งใจไหมนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวขอ เวลาเตรียมตัวทำอุปกรณ์ก่อนนะครับไปลุยครับผม
สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ตกปลานิลวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นใช้เป็นรอกเบอร์ สามพัน นะครับ คัน สิบ ฟุตนะครับเวท แปดสิบห้า นะครับแล้วก็ชุดสายหน้าเป็นตะกร้อวิ่งตะกั่วในนะครับเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด พี อี ศูนย์จุดหก นะครับประมาณนี้นะครับชุดตกปลานิลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำเหยื่อตกปลากันนะครับท่านผู้ชม ก็ เหยื่อตกปลาเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะก็ใช้รำปีศาจ อันนี้ก็เหลือจากที่เราตกยี่สกนะใช้ครึ่งเดียวเองครั้งที่แล้วนะครับก็ใส่ไปอีกนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้เอาเชื้อไปก่อนปึ้ง นี่ลำเค็มนะมันไม่ได้เสียท่านผู้ชม เอากินเอากินแล้วก็เหมือนเดิม ลำใหม่ นะครับ ลำใหม่ผมตัดเยอะหน่อยแล้วกันรอบนี้ครับเพราะว่าจะตกปลานิลนะ ประมาณนี้ หนึ่งส่วนสามอ่ะ สาม เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ใส่ด้วย รำเปล่า นี่ก็ ใส่แค่ประคองเฉยๆครับ ใส่แค่นี้พอ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตบน้ำ คน ผมจะไม่ใส่ขนมปังนะครับตกปลาผมจะไม่ค่อยใส่ขนมปังเพราะว่า ผมต้องการให้เหยื่อกรนะครับเดี๋ยวผมใช้กากมะพร้าวเป็นตัววิ่งแล้วกัน ตัววิ่งของเหยื่อนะครับ ถ้าเราใส่ไอ้ขนมปังเนี่ยบางทีผม ไม่ค่อยชอบเก็บถังเข้าร่มนะท่านผู้ชมมันกลิ่นมันจะเปรี้ยวนะครับกลัวมันจะเปรี้ยว แต่เกิดใส่ไอ้ใส่ขนมปังมันก็จะดีครับเพราะว่าปั้นง่ายครับ ขนมปังช่วยให้เอ่อปั้นง่ายแล้วก็เวลาเหยื่อลงน้ำมันจะฟูนะครับ มันจะฟู สำหรับตัวผมเองเนี่ยเออถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นน่ะคือ เหมาะสำหรับหมาที่ปลามันกินไวๆนะ ขนมปังเนี่ย ถ้าตีแช่ลักษณะแบบหมาแบบนี้มัน มันไม่ค่อยจะ work ตอนนี้สำหรับความคิดส่วนตัวนะครับ ห้ามกันไม่ได้นะครับ ค่อยๆไหลน้ำไป มันต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไปครับ เหนียวเกินไป เอาแค่หมาดๆพอ หมาดๆ ได้แล้ว อ่ะกลางๆไม่เหนียวมากไม่ เอ่อร่วนมากนะครับเอากลางๆแล้วกัน แล้วก็เติมด้วย กากมะพร้าวนะครับ มะพร้าวก็ ครั้งแล้วมัน หมดแล้วนะครับคราวนี้ก็ ใส่ไหม
ใส่ไป ไม่ต้องซีเรียส นี่ทำให้เหยื่อวิ่งนะ สักหนึ่งกำมือ สองพอ พอละ ปลามาแล้วใหม่เดี๋ยวมันจะตกใจมันจะไม่สงสัยมันจะตกใจครับอะไรขาวๆ <laughs> ไปประมาณนี้ ก็สำหรับงานปลานิลเนี่ยผมจะ ถ้าหมายอย่างนี้ผมจะใช้เวลาตีประมาณสองถึงสามชั่วโมงนะครับที่การปั้นผมก็จะวางลงไปนะครับ ก็กำนะทีเดียวเลยนะแน่นๆแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อย ก็ปั้น ไม่ต้องหลวมมากนะ พอดีพอดีนะครับ อันนี้ก็เน้นกดหัวท้ายนะครับ เน้นกดหัวท้าย ไม่ต้องกลัวว่าลำจะหมดนะนะครับ ถ้าปลาเล็กมันไม่กวนไม่หมดแน่นอนครับสองสามชั่วโมงอยู่ได้สบายๆครับ แล้วก็ แปะไปเลย นี่ครับแปะไปเลย แรกมันจะห้อยนะมันมีหญ้าอยู่ข้างหลังครับไม้มันรกนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการตีเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้นะว่าปลามันจะกินจุดไหนนะครับผมก็ จะกองเหยื่อไว้เลยนะครับสักจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ดูเอาว่าที่เรากองไว้เนี่ยปลามันกินขั้นไหนนะครับระยะก็อาจจะ เหลื่อมล้ำกันหน่อยนะครับคือกองก็จริงแต่ว่าเป็นขั้นบันไดเงี้ยหนึ่งสองสามประมาณนี้ครับลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาขั้นแรกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
สำหรับชุดเบสเนี่ยผมก็เอารอกเบอร์หกพันห้านะครับมาเล่นนะครับแล้วก็ชุดสายหน้าแล้วก็วิ่งนะครับ พี อี เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ปิดกินุ เบอร์ สองนะครับนี่ครับเบอร์สองครับประมาณนี้ครับ
มาตีเบสกันหาช่องตียากมากครับเบสต้อง แหกปลาอย่างนี้เลย อ่ะท่านผู้ชมตรงนี้ก็ตีเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ โหตีเบ็ดเสร็จเนี่ย ปลาขึ้นประทับใจมากแต่ว่าผิดหวังนะ มันขึ้นไกลมากปลายี่สกครับใช้ประมาณสักสามสี่โลขึ้นนู้นเลยนะร้อยกว่าเมตรเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวหมายเนี่ย ถ้าเกิดเอ่อ อี พี เนี่ยผมไม่ได้คลิปนะ เดี๋ยวผมต้องกลับมาซ้ำมันนะปลายี่สกนะครับขึ้นไกลมากนะครับเดี๋ยวมันต้องโดนเรือบังคับผมแน่นะครับเจอกันนะครับ ส่วนวันเนี้ย เรามาลุ้นปลานิลให้ได้ก่อนนะครับ ก็ตีไปเนี่ยไม่มีกระดิกนะครับถือว่าเป็นเอ่อ นิมิตหมายที่ดีนะครับกินน่าจะเป็นตัวเลยนะครับไปลุยกันต่อ หนูว่าช่วงเย็นน่าจะกินจัดๆนะแต่ส่วนมากปลาเนี่ยมันจะกินเช้าเลยแต่ก่อนนะ
กินเช้ามืดกินเช้า
เจ็ดโมงเนี่ยกินละ
ใช่ ไม่ค่อยกินดึกกลางคืนก็คือจบเลย
ทำไม ฮะ แต่อ่างอ่างบนน่ะหน้าหน้าเฝ้าพี่ มีตัวใหญ่ๆ มัวแต่โม้อยู่ปลากินเฉยเลย โอ้ดีอยู่ อยู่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  หย่อนยาวมาเลยอ่ะ อยู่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  อึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยเด็กแว้น มัวแต่ไป มัวแต่ไปโม้อยู่กับน้าข้างๆรู้จักกันครับ เคยเจอตกกันแต่ก่อน ไม่โตไม่โต เด็กแว้นเด็กแว้น นินแว้นนินแว้น นี่ท่านผู้ชมตัวแรก ได้แบบ งงๆ ป่ามือเลยนะ มัวแต่โม้กับน้าเขาพักหนึ่งนะประมาณสักสิบนาทีได้กับบางทีใส่ห้อยเลยครับมาแล้วตัวแรกเราไม่เหี่ยวแล้ววันนี้ โอ้มานี้จุ่มเลย ไม่ออกซ้าย ท่านผู้ชมตัวที่สอง ได้ไม่ได้ กินเบามากเลยนะครับ โมเล่นโทรศัพท์อยู่ กลาง ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว นี่ ตัวที่สอง มาแล้วท่านผู้ชมตัวที่สองตีแป๊บเดียวครับ นี่ครับเป็นเหยื่อรอบสองแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โดนเลยครับตัวที่สองมาแล้ว ท้ายเดิมเลยครับนี่ ไฟแว้นไฟแว้น ครับ มาแล้วตัวสองมาแล้ว อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูหน้าทางครับ นี่ครับทางนะสภาพของทางนะ เดี๋ยวจะตัดนี้นะท่านผู้ชมนี่ประเทศนะครับนี่ จะเป็นแบบเนี้ย ตลอดทั้งทางเลยนะครับ หลุมก็จะลึกบ้างตื้นบ้างครับประมาณนี้นะครับนี่ครับตลอดเส้นทางนะ นั้นจุดทางเราเข้ามานะครับ ทางเราเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ ลกๆหน่อยครับนี่ครับลกๆหน่อย หญ้าท่มเลยครับ นี่ครับ จุดผมลงก็จะอยู่ตรงหลังกอไผ่อย่างนี้นะครับ หมายแบบอย่างนี้เลยเนี่ย ทางช่องเนี้ยน้ำต้องเดินหาเอาครับนี่ครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ลองลุ้นกันนะครับว่าจาก บ่ายโมงไปเนี่ยเราจะมีแต้มเพิ่มไหมนะครับตอนนี้ฝนก็ไล่ตามตูดมาแล้วนั่นครับท่านผู้ชม มิดปือเลย มืดปีเลย โอ้ยหลุด อ่ะท่านผู้ชมกลับแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมได้ปลานิลมาสองตัวนี่ครับ ไซส์ประมาณสัก สามสี่ตัวโลนะครับ เอ่อส่วนสำหรับวันเนี้ย เอ่อผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็คือ ได้ปลานิลอย่างที่ผมตั้งใจมาตกนะครับก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือที่ไม่ประสบความสำเร็จคือปลายี่สกท่านผู้ชมมันขึ้นอยู่ระหว่างแพ นี้กับแพนี้นะ คือระยะน่าจะร้อยเมตรบวกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหมายเนี่ยผมต้องกลับมาแก้มือนะครับก็วันนี้กินทั้งหมดสามทีนะพลาดการจับกลุ่มไปหนึ่งตัวเพราะว่ามันกินปุ๊บเนี่ย มันวิ่ง รอดอีกคันหนึ่งนะครับตัวเบ็ดเกาะกันนะครับทำให้หลุดนะท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีมากครับขอตัวจากลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ